อ่ะ แล้วยังบอกว่าพันธมิตรใครเลวกว่ากันผมบอกเลยครับพ่อคุณนะ ไม่ใช่เลวกว่าเขาอะเลวมากๆ
ครับ
เพราะเบียดบังสื่อของรัฐ ไปใช้และเอาคุณเนี่ยเอาชื่อคุณเนี่ย มาลง Facebook เพราะคุณไม่มีปัญญาหรอก
ครับ
เห็นไหมครับว่าเลวกว่าหรือไม่เลวกว่าตรงไหนเขาเผานะเขามีที่มาที่ไปเขาทุบเขามีที่มาที่ไปท่านได้เลยครับ
ครับ
14 ตุลาทำไมเขาถึงเผา
เพราะกรมประชาสัมพันธ์เอาแต่บิดเบือนข้อมูล
นี่
ครับ
แล้วนี่เขาถามว่าเขาไปบิดเบือนข้อมูลพ่อมึงตรงไหนเนี่ย
ครับ
เขายังไม่ได้บิดเบือนเห็นเชียร์พ่อมึงเอาเชียร์เอา เห็นเรียกท่านทุกคำ เอาได้ไงอ่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ยังออกมีหน้ามาพูดนายพานทองเก คุณ ได้เป็นนักการเมืองแล้ว วันนี้คุณเป็นนักการเมืองแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อผลตีกลับคุณต้องรับด้วยทักษิณสู้หมดตัว เอาหมดทุกอย่างเอาพลเอกชัยสิทธิ์
ครับ
ที่ถ้าคุณไม่ได้นามสกุลชินวัตรผมว่าเกษียณพลตรีก็เก่งโคตรๆแล้ว
เก่ง ครับ
นะครับวันนี้มาเป็นผู้มองสุดพูดจาภาษาคนยังไม่ค่อยรู้เรื่องอย่าท่านในเรื่องอย่าว่าผมว่ารุ่นพี่นะเขาเตรียมทหารรุ่น5ผมรุ่น7
ครับ ครับ
9ว่าเลยเพราะผมเป็นพลเอกนะเขายังเป็นพันเอกอยู่เลย
ครับ
ผมเป็นพลเอกเมื่ออายุ52เขายังเป็นพันเอก
ซึ่งสายบังคับบัญชาของพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรเนี่ยไม่มีโอกาสจะเป็นผบ.ทบ.แน่นอนจากสายงานเท่าที่ผ่านมาในประเพณีปฏิบัติ
พูด
ถ้าไม่ใช่ คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี
แน่นอนเป็น
ครับ
พลเอกพลโท6 เดือนเป็นพลเอก
ครับ
ผู้ช่วยผบ.ทบ.ผบ.ทบ.มาเลย เองเล่นเขย่งก้าวกระโดดอยู่ว่ะ
ครับ
ทักษิณทำแบบนี้ทำลายประเทศคนอย่างคุณชัยสิทธิ์ทำอะไรเป็นพูดจายังไม่รู้เรื่องเลยได้แต่เปล่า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 วันนี้มามีฐานะร่ำรวยปปช.ไม่ไปสอบอ่ะ
เป็นประธานสยามแก๊ส
แล้วก็เป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะร่ำรวยข่าวเขาว่ายังอยู่บ้านหลวงอยู่เลย
ครับ
สนิทกับผมฮะ พอตอนผมบุกโจมตีสนามม้าไปด้วยกันสนิทกับผมแต่ว่าเราต้องตรงไปตรงมา
ครับ
คุณยังอยู่ในแวดวงคุณโดดลงมา
ครับ
ในแวดวงนี้คุณก็ต้องยอมรับ การวิพากษ์วิจารณ์หรือต้องยอมรับการขุดคุย
ครับ
จาก ฝั่งที่เขา ไม่เห็นด้วยกับคุณ พลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังกพงศ์รุ่นเดียวกับทักษิณ รับใช้ทักษิณมานานวันนี้ไปเป็น
ประธานไปเป็นกรรมการของ
กองสลาก
กองสลากครับ
อยากรู้ไหมผู้อำนวยการกองสลากใคร
ครับ
พลตำรวจตรีโจ๊ก ชื่อเล่นชื่อจริงจำไม่ได้อัธชัด
ครับ
อะไรนามสกุลธารีฉัตรอัธสิทธิ์อะไรจำไม่ได้แล้วแต่ท่านผู้นี้เคยเป็นนายตำรวจติดตาม
ครับ
ทักษิณเป็นคนดีมากนะ
ครับ
เป็นสจ๊วตการบินไทยมาเก่า แล้วมาเป็นตำรวจติดตามทักษิณนิสัยดีมากลูกในทหารอากาศ
ทักษิณนี่เขาเลือกแต่คนดีๆที่จงรักภักดี
ก็
กับตัวเอง
คุณโจ๊กแกก็ไม่มีอนาคตทางตำรวจอยู่แล้วมาจากสจ๊วต
ครับ ครับ
วันนี้ก็มารับใช้ ทักษิ
ครับ
ณเลือกคนแล้วก็แต่ละคนก็ยอมตายเช่น คุณสันสนี
ครับ
ผมก็ชอบแกนะสมัยก่อนก็ดูแกดีๆแต่วันนี้ขอโทษ
ครับ
สุนัขไม่รับประทาน
ครับ
ดูอย่างนี้แล้วไม่ไหว
คือประชาชนก็ยังรู้สึกแปลกใจว่างานนี้ทำไมไม่เป็นนิวัฒน์บุญทรงหรือนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล
ใหญ่โตมโหฬาร
ทำไมกลาย <laughs> ไปทุกคนทำไมถึงเป็นศันสนีย์นาคพงศ์
ครับนั่นดิครับ
แสดงว่าคนนี้เขาถนัดในการใช้นอมินีในการไปตายแทน
ใช่ครับก็
แต่ละคน ครับ
ให้เป็นรัฐมนตรีแล้ว
ครับ
แล้วเองก็ไปตายซะ
ครับ
นะครับตายเพื่อกูผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเหล่านี้ ยอมทำเพื่อทักษิณคนเดียว
ครับ
ดวงชะตาบ้านเมืองใกล้แล้วนะครับเสาร์กับราหูเล็งลัคนา
ครับ
น่ากลัวมากนะครับ น่ากลัวมากแล้วถึงกลางเดือนมกราเราจะดูไม่จืดเลยครับ
ครับ
วันที่16มกราดาวยกอีกดวงหนึ่งดูไม่จืดเลยนะครับผมดูแล้วว่า ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างทักษิณ จะมีจิตใจทำลายบ้านเมืองถึงขนาดนี้
มีอันหนึ่งที่มีการพูดถึงท่านถวิลเปลี่ยนศรีพูดถึงธาริตเพ็งดิษฐ์ DSI ซึ่งวันนี้ข่าวทั้งวัน ก็ออกมาในเรื่องที่ธาริตกำลังแสดงบทบาท ซึ่งคุณถวิลเปลี่ยนศรีก็บอกเตือนคุณธาริตว่า เกมที่ทักษิณใช้ธาริตเป็นหมากในการแจ้งความกับอภิสิทธิ์และก็สุเทพซึ่งทั้งหมดก็อยู่ในกระบวนการเดียวกันเป็นเกมที่อำมหิตเป็นเกมที่โหดร้าย
ครับ ครับ
แล้วก็เสนอคุณธาริตว่าถ้าจะให้ดีที่สุด ลาออกเสียเนี่ยจะไม่เสียผู้เสียคนเสียวงตระกูล นั่นหมายถึงว่าคนที่เข้าไปอยู่ในกระบวนการเหล่านี้ ต้องยอมทำผิดเพื่อทักษิณหมดเลย
นั่นสิครับ
ครับ
ทำไมมันเห็นกับไอ้ตำแหน่งแค่อธิบดี ผมไม่เห็นจะมีน้ำยาอะไรเลย
ครับ
ผมถามท่านได้เลิกว่าคุณธาริตเนี่ยอยู่ในสช.ด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็ตีกลับหรอกสุดท้ายก็แจ้งตัวเองอ่ะ
เป็นคนแนะนำด้วยนะครับครับ
เนี่ยดิครับ ดูว่าวันนี้มันอะไรกันนักหนาบ้านเมือง
ครับ
ถูกทำลายถึงขนาดนี้แต่แหกปากว่าปรองดองชาวบ้านก็บอกปรองดองหาบิดาคุณเหรอ
ครับ
คุณซัดกันแบบนี้มันไม่ได้ปรองดองแล้วไอ้พวกนี้มันตอแหลทั้งคณะ มันตอแหลทั้งคณะไอ้กลุ่มเนี่ยปากพูดอย่างหนึ่งมันทำอีกอย่างหนึ่งมันจะปรองดองทำไมแหม
ครับ
ไอ้ติ้งเลไอ้เวนี่นะครับผมว่า เวลามันสิ้นชีวิตศพคงจะไม่ค่อยสวย
คือชาตินี้ตาเอกแล้ว
หรือตายไม่ดี
ก็ยังไม่ยอมเจียมเนื้อเจียมตัวหรือสำนึก
นั่นดิครับออกมาบอกเลยว่า
ครับ ครับ
ถ้าทักษิณขอพรได้อย่างหนึ่งจะขอพรให้สามัคคีปรองดองกัน
ครับ
ก็ถามว่าก็คุณเนี่ยสามารถที่จะปรองดองได้ แต่คุณแหกปากว่าปรองดองแต่ แตกแยกตลอดเวลา
ครับ
เลวไหมล่ะครับ
คือประชาชนก็มีความสุขกันอยู่ดีๆกำลังมีความปลื้มปิติอิ่มเอิบ ทั่วโลกก็มีความเห็นตรงกันถึงขนาดที่มีทูตของประเทศมหาอำนาจซึ่งเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกเลยว่า
ครับ
ได้มีการพูดถึงมีการแสดงความเห็นต่อรัฐบาลว่าถ้ารัฐบาลจะไปขัดแย้ง เขาพูดอย่างนี้เลย
ครับ
ถ้าขัดแย้งกับวังเนี่ยเขาต้องเข้าข้างวัง
ครับ ครับ
กับภาพที่ประชาชนแสดงออกวันที่5 ธันวาคมนี้ท่านมองว่าปรากฏการณ์ตัวนี้ทั่วโลกจะแปลรหัสยังไงครับ
โอ้โห มากันเหมือนสายฝนอันชื่นใจมาเต็มที่
ครับ ครับ
แสดงให้เห็นว่า พี่น้องประชาชน มีความผูกพันกับสถาบันกษัตริย์
ครับ
แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นรูปนางยิ่งลักษณ์ขึ้นคนโห่
ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราฉายคลิปให้ดู
นี่ที่ขอบคุณท่านเพราะว่าจริงๆแล้วไม่เคยได้ดูภาพนี้กันนะครับมีการพูดกันอยู่หลายรอบแต่ว่าเมื่อวันอาทิตย์ท่านเอาภาพคลิปตัวนี้มาเปิด
นั่นเนี่ย โห่เลย
ครับ
และ อีดา หนวดจิ๋ม
ครับ
สมศักดิ์ นายเวรนี่ไม่ได้ความ เป็นประธานประมุขฝ่ายนิติบัญญัติแต่ทำตัวไม่ได้เรื่องทำตัวเป็นคนรับใช้ทักษิณพี่น้องประชาชนโหย
ครับ
หน้า พระราชอาสน์หน้าพระที่นั่ง
ครับ
คนยังโห่ไล่คุณเลย แล้ววันหน้าคุณจะเดินในแผ่นดินนี้ได้อย่างไรคุณยิ่งลักษณ์ นายสมศักดิ์
ถือว่าประชาชนได้มีประชามติปฏิเสธสองระบบนี้ไปแล้วว่าคุณไปรับใช้
เพราะ
คนหนีคดีอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นประชาชนปฏิเสธทั้งฝ่ายบริหารทั้งฝ่ายนิติบัญญัติครับ
ครับ ใช่ครับแล้วตัวคุณสมศักดิ์เอง ไป เอาเงินหลวงไปดูฟุตบอลกับลูกสาวใส่เสื้อแดงใส่หมวกแดงหน้าแหลมจะเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้
ครับ
เขาจับได้บอกปีหน้าจะไปใหม่
ครับ
มีอะไรปะ
ครับ
ก็ไม่มีเพราะไอ้คนมันเลวคนมันชั่ว เราก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะว่า เราไม่ได้อำนาจรัฐ ทหารตำรวจ ฝ่ายปกครองทั้งหมดเป็นของเขาเขาได้อำนาจรัฐเขาได้อำนาจนิติบัญญัติ
ครับ
บรรลัยเลยครับอยู่ยังไงฮะท่านได้เลิก
แสดงว่าวันนี้คนต่างชาติเองเขาเข้าใจโดยภาพที่ปรากฏวันที่5เลยใช่ไหมครับว่า
ใช่ครับ
วันนี้รัฐบาลกับประมุขของประเทศ
ครับ
ความเชื่อถือศรัทธาโดยใจความจงรักภักดีของประชาชนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ใช่ครับ
ในขณะที่รัฐบาลเองเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไข หลายเรื่องเพราะเหตุนี้ไหมครับทำให้ ทีมของรัฐบาลทักษิณริ้วล้อถึงต้องเร่งเกมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เร็วขึ้น
ผมฟันธงไปเลยนะครับ
ครับ
เหมือนฟันธงอีตาประหลัดสุพจน์จำได้ไหมครับ
ครับครับ
ผมบอกมวยล้มต้มคนดูหมูมากเลยจบละไม่มีอะไร
ธงทองจันทรางสุ
ไอ้บ้านี่ก็ไม่ได้เรื่องเลยผมเห็นหน้ามาแล้วอยากจะเอาอวัยวะเบื้องต่ำลูบหน้ามัน
ครับ ครับ
ท่านได้เลิกเห็นไหมประหลัดสุพจน์เป็นยังไงผม บอกพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับเกมหลอก
ครับ
ทักษิณใช้จุดนี้เป็นตัวหลอกให้เราไปสนใจในเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ และเขาก็จะบริหารประเทศ
ครับ
ก็ ทุจริตคอร์รัปชันเอาเงินสะสมเสบียงไว้ต่อไป
ครับ
ที่มันหลุดมาเป็นข่าวเนี่ย 2-3 เรื่องเนี่ยและที่ไม่หลุดเท่าไหร่ มีข่าวบ้างไหมว่าโครงการไหนที่รัฐบาลสุจริตผมยังไม่เห็นเลย
ครับ
ไม่ว่าจะซื้อแท็บเล็ตไม่ว่าจะคนจำนำข้าวทุกคนด่ากันหมดกูจะจำนำมีอะไรปะ
ครับ
บอกขายต่างประเทศได้ไม่มีเรือมามีอะไรปะ วันนี้นี่มันดูถูกพี่น้องประชาชนตั้งแต่ตั้งนางยิ่งลักษณ์เป็นนายกตั้งคนบ้าๆมาเป็นน้ำตรี
ครับ
ลิ้วล้อที่ยอมตายแทนเขาท่านได้เลิกดูอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องอดทนต้องทนทุกอย่างและดูเหตุการณ์ภาคใต้ เกิดเหตุการณ์ที่ สยดสยองที่สุด
ครับ
ครูใต้ผู้หญิงถูกยิง ต่อหน้านักเรียนกลางโต๊ะอาหารเดสมอเร่ไป2ท่าน
ครับทั้งครูที่เป็นผู้อำนวยการและเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการครับ
ผู้ช่วย แล้วไหนอ่ะ เมื่อเร็วๆนี้ไม่ใช่เหรอ พลเอกยุทธศักดิ์
ครับ
อิตาสุกำพวง เราเดินมาถูกทางแล้ว
ครับ
ผมเห็นถูกทางถูกทางก็ไม่ส่งพวกไอ้บ้านี่ไปอยู่มั้งล่ะครับ ก็ส่งไอ้อเหลิมไปให้อเหลิมลงใต้เลยดิมันเก่งนะไอ้เหลิมอ่ะ
ครับ
ก็ลงไปดีๆนะสดวายลงไปเลย เห็นงานบรรพพิธีหน้าดำเนี่ยแต่หน้าดำอย่างเงี้ยดำ
ครับ
ลักษณะไม่ดีนะดำดีต้องดำอย่างเปาบุญจิน
ครับ
ไอ้นี่ดำอย่างนี้ดำไม่ดี
แสดงว่าร่างกายอาจจะป่วยอยู่ข้างในใช่ไหมครับครับ
สงสัยครับ ตายกันอย่างนี้งบประมาณมหาศาล ได้แต่เล่นลิ้นไปวันๆเล่นลิ้นไปวันๆหนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้มาโอ้ยต้องใหญ่ไอ้นี่ไอ้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปเจรจาครูบอกมึงจะบ้าหรือไงว่าอยู่มาปกครองมันตั้งปีกว่าแล้ว
ครับ ครับ
ตายเอาตายเอาฝ่ายทหารก็บอกเอ้ยไม่ได้ต้องใช้เรือเหี่ยว ก็มันเหาะไม่ได้มันยังเหี่ยวอยู่ใช้เรือเหาะอีกแล้ว
ครับ
ก็ไอ้เรือเหาะเรือเหี่ยวนี่จะเอากันไปถึงไหนก็มีแต่เนี่ยพอจะตายทีนึงเอาก็มานั่นกันทีนึง
ครับ
แม่ดูแล้วผบ.ทบ.แกก็มาประกาศแล้วผมก็งงแกเป็นผบ.ทบ.อะไรของแกวันนี้งานในหน้าที่ตายเอาตายเอาไม่เห็นสนใจเลย
ครับ
มีแต่พูดอะไรก็ไม่รู้อะ
นายกมานั่งประชุมครั้งแรกในชีวิตกับการแก้ปัญหาภาคใต้และบอกให้ทุกหน่วยงานบูรณาการตั้งคุณเฉลิมเข้ามารับผิดชอบในขณะที่คุณเฉลิมก็หนีสุดชีวิตเหมือนกันไม่อยากลงไป
ครับ
นายกมานั่งประชุมนี่แก้ปัญหาไม่ได้ใช่ไหมครับ
ลงไปก็แก้ไม่ได้ ท่านได้เลิกครับ
ครับ ครับ
ยิ่งลักษณ์เนี่ยข่าวเขาบอกว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยก็ไม่เคยดูข่าวก็ไม่เคยดูพี่ชายไม่ให้ดูหมด
ครับ ครับ
เอาอย่างเดียวว่าคนมาบรรยายสรุปให้ฟังและแค่นี้แกถึงได้คิดว่าแกโอ้โหซ่าเจอโอบามาถึงแม่ไอ้ก็ไปของแกเรื่อย
ครับ
วันที่โดนโหนะได้ยินกับหู ได้ยินกับหู กรรมกำลังจะตามทันแล้วที่ท่านทำไว้กับพี่น้องชาวไทย
ซึ่ง ครับ ซึ่งไม่ต้องให้ใครมาบอกเลยในวันนั้นทุกคนจะเห็นพ้องต้องกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ครับ
ว่าเมื่อภาพคนคนนี้ขึ้นมาก็คือควรจะไปได้แล้วอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วทำอะไรให้กับบ้านเมืองมั่งเหตุการณ์ทางใต้หมดไปเท่าไหร่เขาตายไปตั้งเยอะแยะแล้ว
ครับ
เป็นรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นน่ะเหรอเขาลาออกตั้งแต่ศพแรกแล้ว ไอ้นี่ปาเข้าไปเฉพาะครูผู้หญิงอย่างเดียวปาเข้าไป150กว่าศพผู้หญิงตายไป
ครับ
ไม่เห็นอะไรเลย กูก็อยู่ของกูอย่างเงี้ย ก็ยังใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของราชการทั้งหมดก็ยังมีรถนำตำรวจนำตำรวจตามรปภ.เพียบ รวมทั้งไอ้เหลิมด้วยจะรปภ.ไปหาอะไรใครจะไปทำอะไรเองไอ้เหลิมเอ้ย
ครับ จริงๆแล้วทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยถ้าเท่าที่ท่านรู้จักมาเป็นคนที่มีความ กล้าหาญที่จะรับผิดชอบสถานการณ์แบบนี้ไหมครับเท่าที่ท่านรู้จักร้อยตำรวจเอกเฉลิมมาครับ
เอ๊ะผมจำคลับคล้ายคลับคลาว่า เมื่อตอนผมเป็นเรือเอกมีใครไม่รู้ยืนเฝ้า บ่อนอยู่แถวปิ่นเกล้าเป็นของนักการเมืองหน้ามันก็คล้ายๆนะไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ครับ
ก็เดี๋ยวได้แค่นี้แหละครับ
ครับ
แล้วเห็นก็ว่าแถวลานเพชรกลัวกันเป็นแถว ก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ
ถ้ามาเมื่อไหร่ จะต้องมีเตารีด
กะคันไถ
กับคันไถครับ
ก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ครับ
ช่วยบอกที
ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่เขาหรือเปล่าแต่ถามว่า พูดจาอย่างนี้ท้าทายดูถูกประชาชนอย่างนี้
ครับ
ท่านไปเป็นคนเก็บขยะยังไม่ได้เลย
แต่การพยายามจะแก้ปัญหาของรัฐบาลนายกไปนั่งเป็นประธานที่ประชุมมอบหมายร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงแต่สิ่งที่ชาวบ้านก็สงสัยก็คือพลอากาศเอกสุกำพล ไปไหนครับพลตำรวจเทวีสอดส่องไปไหนครับคนไม่ได้ฟังเลยว่าสองคนนี้ที่รับผิดชอบจะต้องออกมาแสดงวิธีการว่าจะแก้ปัญหายังไงให้คนมั่นใจ
นั่นเลยครับ
ครับ
ก็ดีแต่พูดว่าบอกว่าเป็นขี้ข้าทักษิณ
ครับ
และหนักหัวใครใครพูดเนี่ย
ครับ
ที่ออกมาไม่รู้ใครพูด
ครับ
ผมก็เลยตอบซะเลยว่าเป็นขี้ข้าทักษิณน่ะมันหนักหัวใครมันไม่หนักหัวใครหรอกโว้ยแต่มันหนักแผ่นดิน
ครับ
พวกมึงน่ะหนักแผ่นดิน เห็นไหมครับถามมาก็ตอบให้เนี่ยผมจดมาเป็นขี้ข้าสิหนักหัวใครไม่รู้ใครพูดหนังสือพิมพ์เขาลง
ตอบเอาบุญใช่ไหมครับ
ตอบอาบุญให้ว่าไม่หนักหัวใครหรอกหนักแผ่นดินแหละ
ครับ ครับ แล้วถ้าเป็นกรณีอย่างที่ประชาชนเองไม่มั่นใจถึงขนาดที่สมาพันธ์ครู3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องประกาศหยุดเรียน อันนี้เป็นความถูกต้องแล้วใช่ไหมครับกับสิ่งที่เขาประสบอยู่
ผมอยากให้หยุดตลอดกาลเลย
ครับ
ด้วยความสำนึกในความเป็นครู
ครับ
คณะครูภาคใต้หยุดเรียนมาแล้วผมว่ากว่า100 ครั้งแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปเพราะทนไม่ได้ ต้องสอนลูกศิษย์แล้วก็ตายใหม่
ครับ
จริงๆแล้วควรจะหยุดตลอดกาลปิดกันไปเลยให้มันรู้แล้วรอดกดดันรัฐบาลไปเลยแต่ว่า
ครับ
ด้วยความสำนึกในการเป็นครูเนี่ยคือคนดี แต่พวกรัฐบาลน่ะไม่ได้มีสำนึก